ตอนนี้นะครับก็จะเป็นสี่แยกเจริญศรีนะครับ ถ้าเราออกมาจากเมืองขอนแก่น นะฮะก็ให้เราตรงไปได้เลยนะครับ นะฮะแต่ถ้าเรามาจาก โคราชนะครับ มาถึงสี่แยกเจริญศรีให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ถนนเหล่านาดีนะครับ นะ นี่นะครับตรงไปเลยนะครับ แบบนี้ครับผม ตรงไปได้เลยนะครับ อันนี้คือสี่แยกเจริญศรีนะครับ เส้นที่ผมกำลังวิ่งอยู่นี่คือถนนเหล่านาดีนะครับ นี่นะฮะ ก็เราขับไปตามถนนเหล่านาดีครับ ขับไปเรื่อยๆนะฮะเส้นนี้นะครับมันจะมุ่งไปออกบายพาสนะครับ บายพาสเลี่ยงเมือง ขอนแก่นนะครับ เลี่ยงเมืองไปอุดรนะครับนะฮะถ้าเราจะไปอุดรนะแต่ของเราไม่ได้ไปถึงเส้นเลี่ยงเมืองนะครับ นะฮะ ของเราก็ขับอยู่ในตัวเมืองเนี่ยครับอยู่วงแหวนรอบในนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับสังเกตนะฮะสังเกตเกาะกลางถนนนะครับ สังเกตว่าจะมีเกาะกลางถนนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ให้เราขับไปตามเกาะนะครับ ตามเกาะกลางถนนเลยนะครับถ้ายังไม่หมดเกาะกลางถนน นะฮะ แสดงว่ายังไม่ถึงนะครับ เนี่ยฮะ จะเห็นนะครับนี่คือเกาะกลางถนนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะสีเขียวเนี่ยนะครับ จะมีเกาะกลางถนนสีเขียวนะฮะ ให้เราขับไปเรื่อยๆครับฝั่งซ้ายมือก็จะมีโครงการหมู่บ้านเยอะแยะนะครับนะฮะ มากมายนะครับ โซนนี้เป็นโซนในเมืองนะครับนะฮะ โครงการเรานะครับอยู่ห่างสนามบินนะครับขับรถไม่ไม่ถึงสิบห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับอย่างมากนะฮะ นะครับ แล้วก็อยู่ห่างมขนะครับขับรถไม่เกินสิบนาทีนะฮะถึงนะครับ อยู่ห่างเซ็นทรัลประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับแล้วแต่เส้นทางที่เราจะไปเพราะว่ามันไปได้หลายเส้นทางนะครับ นะแล้วก็อยู่ห่างบขสสามขับรถประมาณห้านาทีนะครับถึงนะฮะ โครงการเรานะครับอยู่ เซเว่นนะครับมีเซเว่นหน้าปากซอยนะครับมีเซเว่นอยู่เดินมาประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับ สองร้อย สามร้อยกว่าเมตรก็ถึงแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีโลตัสเล็กนะครับโลตัสเอ็กเพรสนะฮะ อยู่หน้าปากซอยเลยเดินออกมานะครับ โครงการเรานะครับ เข้าไปจากถนนเส้นนี้ประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับนะฮะสองร้อยนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับจากถนนสี่เลนของเหล่านาดีนะครับ ซ้ายมือจะมีปั๊มปตทนะฮะนะครับตัว แอล พี จี นะครับอเมซอนนะครับ ถ้าตรงไปข้างหน้านะครับก็จะมีปตทที่เป็นปั๊มน้ำมันหลักเลยนะครับ แล้วก็มีปั๊มเชลนะครับ นะฮะ ซ้ายมือก็จะเป็นนะครับแหอวนนะครับนี่ก็คือโรงงานแหอวนนะครับนี่นะฮะ อยู่ซ้ายมือเราเลยนะครับ โรงงานแหอวนนะครับ นะ นี่นะครับ เป็นโรงงานใหญ่เลยนะครับของแหอวนนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ขับมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ตอนนี้ถนนเกาะกลางถนนก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับนี่นะครับ ก็คือถ้าถนนเกาะกลางถนนสิ้นสุดลงแบบนี้นะครับจะเห็นโลตัสอยู่ขวามือนะครับ ถ้าเห็นโลตัสอยู่ขวามือนะฮะก็ให้เราขับไปอีกนิดเดียวครับนะฮะ เราจะเจอ อาร์ เอส นะครับนี่ฮะที่เขาขายส่งสินค้านะครับ ของเราก็คือเราจะเลี้ยวเข้าซอยตรงเสาไฟนี้นะครับนะครับ นะเดี๋ยว เลี้ยวเข้าไปในซอยตรงเสาไฟนี้นะครับนี่ฮะ เลี้ยวเข้ามานะครับ ตรงเสาไฟครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเข้ามานะครับนี่ประมาณ สองร้อยกว่าเมตรนะครับตรงนี้ถนนเราเป็นถนนสาธารณะนะครับอนาคตก็คือ เรากำลังเดินเรื่องเพื่อทำคอนกรีตนะครับตรงนี้นะฮะ นะครับแจ้งทางเทศบาลนะครับเพื่อเขาทำคอนกรีตให้นะครับ ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ คอนกรีตมาถึงตรงนี้น่าจะประมาณไม่ไม่ถึง ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับอย่างมากนะครับนะครับที่ขับเข้ามานะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับอ่าก็ให้เราจะเจอป้ายฟาร์มเห็ดนะครับนี่นะครับเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยครับเลี้ยวซ้ายไปครับ เลี้ยวซ้ายครับไปในฟาร์มเห็ดนะฮะนี่ครับผมเลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็ตามเสาไฟมาครับนี่ฮะก็อีกประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ก็จะถึงตำแหน่งโครงการนะครับสังเกตนะฮะบริเวณ ตำแหน่งโครงการเรานะครับก็คือโครงการหมู่บ้านจัดสรรล้อมรอบ ไว้หมดแล้วนะครับนะฮะสะดวกสบายแน่นอนนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ โอเคเราเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็คือตำแหน่งโครงการเรานะครับถึงแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ โครงการเราจะอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะ นะครับ